เรื่องเด่นประเด็นดังวันนี้ว่าด้วยเรื่องของกินครับเพราะว่าอาหารเป็นเรื่องใหญ่นะครับมาพูดถึงเมนูยอดฮิตกันหน่อยกับหมึกช็อตที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้เอาหมึกเป็นๆใส่ลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดที่อยู่ในแก้วช็อตมันก็จะดิ้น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 ก็จับแล้วก็ใส่ปากนะครับหลายคนก็บอกว่าอร่อยดีแต่บางคนบอกว่าแบบนี้มันทรมานสัตว์หรือไม่ที่แน่ๆตอนนี้นักวิชาการและทางกรมอนามัยเนี่ยออกโรงมาเตือนแล้วนะครับว่ากินแบบนี้เสี่ยงพยาธิและเชื้อโรคครับ หมึกช็อตนะครับก็คือการเอาหมึกเป็นๆเนี่ยคุณผู้ชมใส่ลงไปในแก้วช็อตแบบนี้ที่ด้านในจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะเห็นนะครับว่ามันดิ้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 นแล้วก็ดูดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเข้าไปในตัวของหมึกบางตัวมันก็จะปล่อยหมึกสีดำๆออกมาด้วยบางคนก็บอกว่าปล่อยหมึกออกมายิ่งดียิ่งอร่อยอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับหลายคนก็บอกว่าพอไปกินแล้วหยิบแล้วก็เข้าปากแบบนี้เลยบอกว่าโหรสชาติมันดีเนื้อหมึกเนี่ยมันหวานมันเข้ากันได้ดีกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพอแบบกินเข้าไปมันกรุบมันเด้งน้ำจิ้มมันแตกโพละอยู่ในปากแบบนี้ก็ชอบ แต่อีกด้านหนึ่งก็มองว่ามันน่าสงสารเพราะการกินแบบนี้เป็นการทรมานสัตว์ คนกินกับคนขายเขามีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังครับ
ก็สดหวานหวานอร่อยดีครับผม
แล้วเราคิดไหมว่ามันเป็นการทารุณไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับ
ก็กะว่าทานครั้งนี้ครั้งเดียวครับเพราะว่าเราก็สงสารน้องด้วย
ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วที่ร้าน ขายซาซิมิอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เอามาขายเพิ่งจะเอามาขายตอนที่มันมีกระแสเกิดขึ้นค่ะหนึ่งเพื่อเป็นตัวเลือกของลูกค้า ค่ะที่มาทานซาซิมิแล้วก็ลูกค้าเขา request มาเยอะจากกระแสที่กรุงเทพบ้างจากที่อื่นบ้าง
ส่วนประเด็นที่ชาวโซเชียลถามกันเป็นจำนวนมากนะครับว่าการกินแบบนี้หมึกมันจะเจ็บไหมมันจะแสบไหมเอาลงไปจิ้มในน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้เนี่ยเห็นมันดิ้นพลาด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 อย่างเงี้ยมันเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่า ต้องยอมรับว่าตอนนี้เรื่องความเจ็บปวดของหมึกยังคงเป็นที่สงสัยของบรรดานักวิทยาศาสตร์เขากำลังศึกษากันอยู่แล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปนะครับว่าหมึกมีความเจ็บปวดหรือไม่ จึงต้องถามต่อครับว่าอ้าวแล้วในเมื่อการกินแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือเปล่าแล้วมันอันตรายไหมล่าสุดทางด้าน Facebook ของหมอแลบแพนด้านะครับหรือว่านักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังคุณภาคภูมิเดชหัสดินได้โพสต์เตือนเมนูยอดฮิตหมึกช็อตนี้ว่าเมนูแบบนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ปรุงให้มันสุกมีโอกาสเสี่ยงจะมีเชื้อโรคและพยาธิซึ่งเป็นตัวการสำคัญทำให้เป็นโรคท้องร่วงท้องเสียอาเจียนปวดท้องอย่างรุนแรงหรือมีอาการปวดศีรษะและหนาวสั่นได้ สอดคล้องกับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยที่ออกมาเตือนนะครับว่ากินแบบนี้เสี่ยงจะได้รับเชื้ออหิวาเทียมเป็นเชื้อแบคทีเรียที่พบได้ตามโคลนตมในทะเลหรือว่าตามชายฝั่งต่างๆเมื่อกินสัตว์ทะเลที่ปนเปื้อนเชื้อนี้เข้าไปจะทำให้เกิดอาการปวดท้องท้องเสียอาหารเป็นพิษ หากรุนแรงมากๆก็อาจจะส่งผลให้เกิดอาการกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้อักเสบได้ ก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้าจะกินหมึกเนี่ยกินแบบปรุงสุกจะดีกว่าครับใช้ความร้อนอย่างน้อย 70 องศาเซลเซียสนาน 2 นาทีเท่านี้ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ